สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft Hardcore <laughs> วันนี้ก็อยู่กับ ใครบ้างครับ
ตา No Name
โอ้โห
ผมขอไม่ทำแบบนั้นแล้วกันนะเจ็บคอ <laughs> ไม่ไหวผม Tukzeedo นะครับ
นี่เสียงหล่อ
เคนเคซี่ค่ะ
ครับแล้วผม Gunnerism
Gunnerism
ครับผม
อันนี้เรามา hardcore กันนะคะโอ้ปะ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านสายทอง กูขอฆ่าไก่ก่อนอันดับแรก
แคน
นี่ครับตัดไม้นะฮะ
หาของกินก่อนนะอย่างแรก
เดี๋ยวผมสร้างบ้านดินให้ทุกคนอยู่เองนะครับ
เป็นกิจกรรมแรกที่ผมจะต้องทำก็คือการตัดไม้
มันเป็นเป็ดหรือมันเป็นไก่นะเป็ด
มันคือไก่เว้ย
มันเป็นไก่ค่ะมันเป็นไก่
ไม่ปากเหมือนเป็ดเลยวะ
ขออีกสักตัวขออีกสักตัว
ไม่ครับมีเป็ดด้วย
ปากมันเหมือนเป็ดอะ
เยี่ยม
หน้ามันติงตอง
ก็ครับออกมาเลย
ตัดไม้ดีกว่าค่ะ
ครับกล่องคราฟมาผมมีกล่องคราฟให้ทุกคนแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะเอาไปวางในบ้านเลยก็ได้นะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับปิดเสียงโทรศัพท์นะฮะ
เรื่องสร้างบ้านไว้ใจผม
โอเคครับ
เรื่องสร้างบ้านไว้ใจผม
คุณเหมือนจะเป็นสมุนไพรไหม
บ้านดินกาก
สถาปนิกเก่าเลยกรรมกรเก่าครับ
เพราะว่าเขากากเดี๋ยว
กาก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 
สตรีเพนภาคนะฮะ
เรามีไข่อยู่เราไม่ต้องกลัว ผมจะเชิญไก่ออกมา
โอเคตอนนี้ก็
ต้องโยนขึ้นฟ้าเว้ย
ต้องโยนขึ้นฟ้าใช่ค่ะ
สร้างอุปกรณ์ที่
จริงมันก็ไม่เกี่ยวเว้ยผมก็เคยโยนลงดินมันก็เกิด
ต้องกระโดดหม่งเลยครับต้อง
เราจะต้องใช้นะโอเค
ไหนวะ
เล่นอะไรกันวะ
ค่ะ
เขาเล่นอะไรกันไหนดูดิ
กระโดดมงกระโดดมง
มงอะไรวะมงอะไรของมึงวะ
ไม่เกิดเลยสักตัว
นี่ครับ
ไม่มีแอปเปิ้ลเลยเหรอ
โอเคครับอย่ามัวแต่เล่นนะเรา
เฮ้ยคุณทำเตาเผาแล้วก็ ทำ ย่างไก่ไปก่อนเลย
ได้
ได้แต่ขอตัดไม้ก่อน
เดี๋ยวผมทำเองเตาเผาย่างไก่
นะ
ผมในพ่อครัวเก่าครับ
พ่อครัวเก่านะ
ด้วย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขวัญเอาไม้ไปเผาเป็นไอ้นั่นแล้วกันนะทำเตาดิคุณทำถ่าน
อันนึงเนี่ยผมยังไม่มีอะไรขุดเลยครับ
ยังไม่มีอะไรขุด
ผมไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีที่ขุดดินเอามือขุดดินจนมือจะแตกเลย
ทำไมไม่ใช้อุปกรณ์ล่ะคะมือขุดดินทำไมเนี่ย
ห้ามคาครับโกง
โกง มึงอย่าเล่นเลยครับ hardcore ด้วยนะ
โกง ครับของโกงครับ
เฮ้ยของขวัญมันหิวแล้วอ่ะ
ได้
อ๋อ
แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อครัวจัดการให้ลูก
รีบสิคะพ่อครัว พ่อครัวรีบๆหน่อยค่ะพ่อครัวพ่อครัวค่ะหนูหิวอะ
มีบ่นอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย
แม่งไม่มีหินว่ะแถว
เดี๋ยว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 
หนูหิวอะ ฮะ
ใครเอาสเต็กมาฝังไว้ตรงนี้วะ ไอ้เหี้ย
ผมฝังไว้
กูขุดไปกูเจอเลย
อะไรกันวะ
ไปเอาไปทิ้งที่อื่นเลยแล้วก็ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัดท่อนนี้ทิ้ง
ว้าวนี่ไงตรงนี้เจอไอ้นั่นพอดีเดี๋ยวต้องลงไปเก็บแล้วค่ะ
ต้อง ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตัดหรอก
เออเราไม่ได้ใช้ไอเทมโกง
นี่ครับ ฟาร์มหมูครับ
เราไม่ใช้เทมโกง
เฮ้ย แต่เราโกง item ครับ
เออเราทิ้งไปแล้วไง
ไม่ใช่
คือเราทิ้งไปแล้ว
เราทิ้งไปแล้วแล้วก็กูก็ขุดเจอไงอะไร
เออ
โอ้โห
เฮ้ยตั้งใจเอ้ยบังเอิญจังเลยอะครับ บังเอิญจังเลยอะนะ
โอ้มัน มีเนื้อที่ทอดไว้อยู่ตรงนี้ครับฝังดินไว้อะใช่ไหม
เล่นแบบนี้มันก็ปวดหัวสิครับโอ้โห
<laughs>
เฮ้ย
อย่างเกียน่ะ
คุณเราเลี้ยงไก่ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ค่ะ
ทำรั้วไว้เลยครับ
ทำฟาร์มเลี้ยงไก่ก็ได้
กองครับยู่ใสกองครับยู่ใสกองครับ
กงครับอยู่ใส่อยู่นี่
วิ่งเลยเหี้ย
อยู่นี่น
ไง
หิว
ะ
อยู่นี่ไง
อย่าลืมนะครับห้ามวิ่งนะครับเดี๋ยวหิว
ห้ามวิ่งเดี๋ยวหิว
เออ
เฮ้ยคุณพ่อครัวเสร็จยังหนูหิว
แบบหนึ่งเดี๋ยวเฮ้ย
หนูหิว
โอ้
หนูหิวบอกเลยหนูหิว
แม่งยังโหด อะไรนะหิวเหรอ
หนูหิว
ทำไมต้องหิวตลอดเลยอะนะ
หิวหิว
ลืมไปอ่ะ
หนูหิวหนูไม่ไหวแล้ว
มีเด็กเขาอยากฟังเสียงซืดอ้าของแต่ละคนนะฮะ
ทำยังไงอะคะสุดอ้ายังไงอะคะแนะนำเลยค่ะ
เวลากระโดดเขาบอกว่าให้ฮึบอ้า ฮึบอ้าอย่างเงี้ยฮะ
กระโดดอะคะ
ใช่ครับเหมือนใช้พลังงาน
กระโดดหรือต้องทำอะไรคะ
ขอถ่านหน่อยครับมีถ่านนะ
<laughs> กระโดดพอโอ้
ทำอะไรของพวกคุณนะครับ
กระโดดเหรอ
ใช่แค่โดด
ไม่เกรงใจผมเลยนะครับผมยังเด็กอยู่นะ
โอ้โหเด็กกับผีดิครับ
โอ้โหยังเด็ก เด็กกระโปรงครับ
คืออ้ายังไงเหรอคุณกัน
โอ้
อะไรนะครับ
ต้องกระโดดแบบว่า อ้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
อ้า
โคตรเลดไอ้เหี้ย
โอ้เด็กน้อยเด็กแดงเขาดูกัน
เด็กแดงอะนะ
เขาชอบไม่เป็นไรหรอก
เด็กแดงชอบด้วย
อะไรแดง
เด็กน้อยเด็กแดง
เด็กมันแดงเด็กน้อยตาแดง
หัวแดง หัวแดง
นั่นแหละคุณ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ก็บอกทุกคลิปอะครับเวลาเล่นกับพวกเนี้ยครับ
ๆเด็กน้อยตาดำ
ใช่ครับ
ๆอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอครับไม่
ใช้ตาในการรับชม
คุณเป็นคนผมได้ข่าวว่าคุณเป็นคนเริ่มเลยไม่ใช่เหรอคุณกัน
เปล่าผมเรียบร้อยพูดน้อยโอ้ยผมบอกกี่คลิปแล้วเนี่ยเรียบร้อยพูดน้อย
ไม่ อ่ะคุณการ เรียบร้อยเหรอไม่เชื่ออ่ะหนูไม่เชื่อ
ต้องใช้ตาในการชมนะครับ
เรียบร้อยนะฮะ
หนูไม่เชื่อเด็ดขาดว่าคุณการเรียบร้อยหนูไม่เชื่อ
ดูเรียบร้อย
ให้ตายหนูก็ไม่เชื่อค่ะ
โอ้ยครับสถาปนิกดูดิโห
ทำไมอะทำไมทุกคนต้องไม่เชื่อว่าผมไม่เรียบร้อยอะ
หนูไม่เชื่อเด็ดขาดเฮ้ยอาหาร ช่วยด้วย เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ้าเกิดผมถามมาได้เท่าไหร่อะ <laughs> ช่างแม่ง
อะไรได้เท่าไหร่
อาหาร ไม่มีอะไรครับ
อาจจะ
อาคูณอาบวกอะไร
อารมณ์
<laughs>
โคตรแปลก
อะไร
เหี้ย
อ่ะ
กูเพิ่ง get เนี่ย
คือไม่น่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อะไร อ่ะ
คือนานๆทีจะเล่นมุกอะนะฮะก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะเล่นไม่เป็น
คือตอนแรกผมกะว่าจะไม่แก้ให้แล้วเว้ยแต่แม่งสุดท้ายแบบสงสารไงเอ้ยแก้ให้เขาหน่อย
อย่างแรกเลยคุณ
ก็ยังดีนะฮะที่ยังมีคนสงสารนะฮะ
เขายังมีจิตใจช่วยแก้ให้อะไรเงี้ยคุณลุง
ยังมีจิตใจที่ดีงามนะฮะ
ช่วยแก้ด้วยนะครับ
ใช่นะคะ
แก้คนเดียวมันจะช้าใช่ไหมล่ะ
ใช่เราต้องรีบช่วยกันรีบนะฮะ
นั่นไง อะไรนะ
<laughs> มึง
ช่วยกันรีบ
ช่วยกัน
18 บวกอย่างเดียวเลยสัส แล้วจะแซวคุณขวัญนี่มีแต่เด็ก
อะไรเหรอ channel หนูก็เด็กเด็กไม่เยอะหรอก
นิสัยไม่ดี เฮ้ย cobblestone นี่มันทำไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทำไมมันไม่ได้วะ
cobblestone นะคะ
ใช่
อ่ะแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย
หมายถึงเอาไปทำอะไรคะ
ลงไปกูจะเจ็บไหม
เอาไปทำเป็น
อ่ะ
ดาบขวานอะไรเงี้ย
เออ
อ่านั่นเสียงเจ็บใช่ไหม
อ่าด้วย
ใช่ใช่เจ็บมาก
งง
โอ้โหเสียงเมื่อกี้มันแรดมากอ่ะจะบอก อืมไก่น้อยก็
นะฮะตอนนี้
จะพยายามไม่
ตรงใจนะ
ไม่อะไรครับ
วิ่ง
ไม่วิ่ง
หนูหิวหนูหิวหนูหิวเอาอาหารให้หนูหน่อยหนูหิว
อะไรกันงุงงิงงุงงิง
หาแดกเองครับ
มาเขามีสเต็กเขามีสเต็กอยู่มากินปะ
<laughs>
เอาสเต็กเอาหนูหิวเอามากิน
สเต็กโกงยา
เอา
ลายนี้แม่งโอ้โห
เฮ้ยผมเพิ่งไปย่างมาเออ
ใจดีกับสาวๆตลอดอะไรเนี้ย
เอามากิ นโด
เอาไปครับ
ไหนผม
ของกลาง
ขอกิน
ของกลาง ของกลางอยู่ที่ No Name แล้ว
ผมขอกินบ้างดิครับนี
อ่าอิ่ม
่
โหหินไม่พอ
เดี๋ยวเผาให้ใหม่ค่ะ อ่ะเผาสามอัน
หินไม่พอว่ะ
ทำไม
แล้วทำไม
เบื่อหินไม่พอ
ตาม pickaxe ครับ pickaxe
แล้ว
หินไม่พอมาเอาที่ขวานเอาที่ขวานเอาที่ขวานที่ขวานมี
อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมผมทำอะไรไม่ได้ผมเบลอเองเนี่ยครับที่จริงผมจะต้องทำด้ามจับมันก่อนนะฮะ
อาค่ะเนี่ยหิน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  นี่เห็นหินไหม หินหนูเห็นไหม
ผมพอแล้วผมพอแล้ว
โอ้ยนี่ก็
อ้าวไม่เอา
หนู
หินอะไรก็ไม่รู้โอ้ย
อยา โอ้โหแม่ง 18 บวกอย่างเดียวเลย
18 บวกจริงๆเลยอ่ะ
เออ
อะไรก็หนูบอกว่าหินหนูแล้วมัน18บวกไงวะ
ก็ไม่รู้สินะ
โอ้หินหนูอ่ะอ๋อโทษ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 
ไม่ได้18บวกตรงไหนเลยเดี๋ยวค้าไฟให้นะ
แต่เองใช่ไหม
แต่ถ้าประมาณว่าหินบีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
คะ
หินบีโอ้โหดู
18 บวก
หินดี
อาวุธของผมนะครับโอ้โห
หินเอ หินซีสอนภาษาอังกฤษไปด้วยไง
เออหินบี
อาวุธ
โอ้
หิน
ของผมนี่เป็นมีดอิโต้เนี่ยโอ้โหที่แพ็กแม่งสวยมากอะอย่าลืมมาดูนะครับ
ได้ละ
<laughs> Gunnerism นะ
โอ้ย กันเนอริซึมขายของอีกแล้ว
โฆษณาเชื่อแพ็ค นะ
ขายของแล้วกันเนอริซึม
เพราะ ตัด part เลยครับตัด part เลยไม่
<laughs>
ทีวีเดเรกขอเสนอนะฮะ Gunnerism เทเจอร์แพ็กเนี่ย
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวผมทำประตูก่อนแป๊บนึงคุณมีไม้ไหมครับ
อ่า
มีไม้ไหมครับ
ไม่ได้ตัดไม้นะคะเมื่อกี้ไปหาขุดเหล็กมาอย่างเดียว
บริจาคของครับยุคนี้ฮะต้องเป็นคนใจดีนะมีวินัยใฝ่คุณธรรมนะฮะ
ผมเอาหมดอะ
คุณธรรม
บริจาคของนะ
ไปครับเอาไปด้วย
มาอยู่ไหน
ใครแจกดาบ
ผมแบบ
เมื่อกี้เห็นหมูแวบๆหมูไปไหนละ
เห็นหมี
เห็นหมีหนูหมู
เมื่อกี้ใครเก็บสเต็กไปหมดละโอ้โห
เห็นมี
คุณต้าครับคุณต้าเอาของกลางไปหมดแล้วฮะ
อะไรครับ
แล้วผมจะเผาถ่านน้ำตุ๋ยอะไรวะเนี่ยชิบหาย
ไปฆ่าหมูมาครับ
ถ่านเยอะอยู่ค่ะถ่านเยอะไม่ต้องเผาหรอก
ไม่ผมพลาดเฉยๆฮะ
อ๋อไก่เหรอ
เอาไปพาดไว้ตรงไหนฮะ
ไม่รู้อะ
พลาดไปตรงหน้าคุณเนี่ย
ฆ่าหมดเลย
<laughs>
อย่างเกียแน่
คุณไม่คิดจะผสมพันธุ์หมูผสมพันธุ์ไก่กันเลยครับฆ่า
ไม่ครับ
เออว่ะไม่ฆ่าแล้ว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 
หมดเลย
เอออย่าไปฆ่าเขาสิ
หมูทำไมต้องทำหน้าโหดใส่เขาด้วยอะฮโยหวัดดี
รักโรคอะรักโรคหน่อยนะฮะ
ฮโย หมูจ๋า เว้ย
ถึงเวลาฟาร์มหินลงไป
หมูแม่งไม่รู้ กูเลย
ยิงไงหมูดังและหมูยิง
นะฮะ หมูดังและหมูยิงด้วยนะ
หมูยิงเออหมูยิง
เออเออเออ
นะฮะ
เราต้องหาข้าวไปปลูกด้วยนะเพื่อความอยู่รอดของชีวิต
เออเฮียกดผิดกดวิ่งเฉยเลยแ
ลงไปครับ
เออคุณมันใกล้จะมืดแล้วนะมันใกล้จะมืดแล้วนะคุณ
ม่งติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเช้าอยู่ยังเช้ายังไหวอยู่ไหวอยู่
ลงไปเยอะๆ
ผมย้ายกล่องเข้าบ้านก่อนแล้วกัน
ค่ะจัดไปค่ะ
กันนะเล็มหญ้าไปเรื่อย
เล็มหญ้าพ่อง
การออกมาเล็มหญ้าแล้ว
เต็มจ้า
เนี่ยฮะ ไหนฮะ
เน็มหญ้า
เล็มหญ้าอะไรของมึงครับไหนขอดูหน่อยฮะ
เนี่ยคุณเป้เขาเล็มอยู่คนเดียวนะ
โอเคปล่อยเขากินไหมครับ
เฮ้ยผมไม่ได้กินผมตัดเฉย
อ๋อตัดเฉย
ทำไมมันมีโคอยู่ข้างล่างน้ำตรงนี้
ๆโคนะฮะ
โคโค
โคบัวนะฮะ
ๆโคกระบือ
ถ่านนะคะถ่านถ่านถ่าน ไม่ใช่โคกระบือโถโถโถ
โครวย
โอ้รวย
โอ้ย อะไร ช่วยไปเซ็นเซอร์ออกนะฮะเด็กดูเยอะโอ้โหพวกนี้
โครวย
<laughs>
ไม่โอเคเลยใช่ปะไก่เผาอยู่นะกินได้
เออเดี๋ยว
นะครับเผื่อไม้ขาดแคลนนะครับ ต้องปลูกไว้ในบ้านด้วยนะครับ
อืม ไม่ต้อง
แค่
<laughs> ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้อง
ขาดแคลนที่เอาไว้เป่าใช่ไหมฮะ
เออผมกำลังจะเล่นเลยไม่ง
<laughs>
เล่นด้วย
แกนเอาไว้เป่าอืมจ้ะ
นะครับ
รู้จักกันปะวะ
ทำทอสก่อนเลย
ผมทำกล่องเก็บของ
ทำทอสก่อน
คุณรู้จักกันไหมครับเนี่ยแคน
เดี๋ยวเต่าเหม็นนะ
แล้วทำไมกล่องมันหันไปทางนี้วะ
แล้วทำไมกูกระตุกวะ
ไม่ทำทอสเดี๋ยวเต่าเหม็นนะเว้ย
หนูไม่รู้
นั่นไงเฮ้ยสนใจคุณต้าหน่อยดิ
เออ
<laughs>
เอาเหรอ
เอ้ยกูเงียบแล้ว
<laughs>
คุยกันไปเลยเออ
โอ้โห 3-4 รอบแล้วอะ
อะไร อ่ะ
โอ้
เรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่านะคะว่ามีตัวอะไรเกิดกันบ้างหรือเปล่าอ๋อ
โอ้ได้อยู่
เฮ้ยมืดยังเนี่ยมืดแล้วเหรอ
พระอาทิตย์สวยมากเลย ฮะ
มืดแล้วเหรอ
มืดแล้ว
ตายแล้วผมอยู่ในเมือง
อ้าวเรียบร้อยฮะอุ้ย
เอาไปกันขึ้นมาแล้วเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรกันวะ
<laughs> ผมนึกว่าตัวอะไรตี
เอาละฮะรีบก่อนนะฮะ ต้องรีบกลับบ้านเนี่ย
เฮ้ยเฮียแม่งซอมบี้เฮ้ยเฮียซอมบี้
ไหนไหน ไหนไหน
โอ้โห skeleton
นี่นี่นี่ไปเร็วเข้าบ้าน
เฮ้ยเข้าบ้านเลยเข้าบ้าน
skeleton อยู่หลัง
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเร็วเข้าบ้านเร็ว
บ้านครับอย่า
โอ้ยนี่มันฝูง skeleton นะฮะ
เข้าบ้านเร็วเอาแล้วใครปิดประตูไม่เอา
ไอ้เหี้ยจะปิดประตูทำไม
อย่าปิดประตู
เล่นอย่างนี้อีกแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเข้ามาเร็ว
เฮ้ยอย่าปิดประตู
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเร็ว
มึงจะปิดประตูทำไมเปิด
เข้ามา
เข้ามาเร็วหวังหวังปิดดิ แย่งกันปิดอีก
เฮ้ยเดี๋ยวมันตีประตูเดี๋ยวมันตีประตูเออปิดไว้
เออปิดไว้ปิดไว้ โอ้โหเสียงแม่งหลอนอีกแล้วอะ
เชี่ยกูเลยจะเข้าใครแม่งปิดประตูป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
แม่งอย่างบิ้วอะโอ้ยเสียงแม่งหลอนมากนะตอนนี้
ดูว่าตัวอะไรตายโอ้
เสียงซอมบี้นะครับแบบ
ตามเป็นฝูงเลย
โอ้ยน่ากลัวมากนะฮะ
ดีนะเมื่อกี้มันไม่ตีเนี่ย
เอาละครับ
ถ้าตีนี่มีจุ้งอ่ะ
โอ้โห
คุณมีไม้เหลือไหมฮะ
ผมเพิ่งจะเคยเล่น Minecraft รู้สึกว่าตัวเองหลอนก็วันนี้นะฮะโอ้โห
เออ
น่ากลัวจริงๆนะ
โดไก่
มีไม้ไหมหรออ่ะไม้5 อัน
ก็ขอไม้หน่อย
ทำไมต้องผ่าน
โอ้ย
โง่ๆเลย
น้องๆหนูๆอย่ากลัวผีนะฮะมันเป็นแค่เสียงนะครับมันเป็นแค่เสียงเฉยๆนะฮะอย่ากลัวผีนะครับ
อยู่ที่ต้าอยู่ที่ต้าที่ต้า
ต้าเอ้ยเอาไม้มาให้พี่หน่อยด้วย
อยู่หลังพี่อะอยู่หลังพี่
มาจ้องมองผมทำไมผมให้ไปแล้ว
ไหนฮะเขาเผาอะไรกันอยู่อ๋อเผาถ่านนั้นเหรอ
ทำอะไรไม่ได้แล้วผี
เผาถ่านทำไมไม่บอกว่าไม่มีถ่าน
แล้วทำไมผมไม่หิวสักทีเนี่ย
ไปเจอมาเอ้า
อ้าวผมกำลังจะคราฟกล่องอีกอันนึงอ่ะโอ้โหคุณ
พิธานนะ
โอ้โหเสียงตอนนี้แม่งน่ากลัวมากนะเดี๋ยวผม
ตาม
เดี๋ยวผมแบ่งของไว้ข้างใน ไอ้นั่นให้นะ
ฟาร์มต่อเนี่ยครับ
เดี๋ยวต้องการ
โอ้ โหมีปืนด้วยโอ้สุดยอด
ใครเอาดอกไม้มา
ใช้ปืนได้ไหมเนี่ย
ผมเอาไปเก็บเองอะ ทำไมนะพี่กัน
<laughs> มีปืนด้วยคุณ
จะไอ้จะแพ็กมันเป็นปืนเฉยๆนะ
<laughs> ใช่
โอ้ยใครนินทาผมมา
ไงดูดีมีชาติตระกูล เราก็จะทนฟังเสียงซอมบี้เป็นจนกว่าจะเช้านะคะ
ดีดี
แล้วพอตอนเช้าปุ๊บก็เปิดประตู
หนวกหูมากครับบอกเลย
ผ่าน
ไปบู๊
ว่าหนวกหูมากเนี่ย
จริงมันฆ่าได้นี่หว่าเนี่ยฆ่าเลย
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าดิ
ฆ่าได้ฆ่าเลย
มาเดี๋ยวช่วยฆ่าฝั่งนี้
ขุดรูไว้ เออให้ skeleton
แต่
เออ
มันยิงลอดเข้ามา
ทำป้อมปราการ
ได้ละ
เฮ้ยเหี้ยซอมบี้หูหลายตัวมาก
เนี่ย ให้ skeleton มันยิงเข้ามา
อะไรครับอะไรครับไหนขอดูหน่อยดิ เจ๊จังโหดอะแต่ละคนสุดยอด
มาดูดิคะ มาดูดิคะ
นี่ตีขามันตีขามันเร็ว
ไหนไหนครับไหนครับ ไหนครับโอ้โหโหแบบสุดยอดเลย
เฮ้ยมันตายไปแล้วตัวหนึ่งเย่
ตายไปแล้วตัวหนึ่งตายไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยตีขาเลย
ขาตีขา
มาแล้ว
นี
เฮ้ยดูดิมัน่ยกบล็อกอะ
ตายปะ
เฮ้ย
ตาย
ล่ะ
creeper ป่ะน่ะ
แล้ว
ตายปะล่ะ
creeper ป่ะน่ะ
creeper มันบุ้มนะเว้ยต้องรีบไปเก็บหน้าต่างนะ
ไหนครับไหนครับขอดูด้วยขอดูด้วย ขอดูด้วย
ตีดิคุณ
ตีไม่ได้อะเขาอยู่ตรงคุณหวัง
เฮ้ย skeleton
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton อะไรถือปืนเนี่ย
แล้ว
ถืออะไรวะปืนปะวะ
ต้องเจาะล่างครับ skeleton อ่ะตีขาแม่ง
อ๋อตีขามันเนี่ย
<laughs>
ขาเรียวนะตัวขาเรียวนะตัว
พูด
ไม่เห็นนะ ตีไม่ถึงวะ
ตีไม่ได้
ตีได้ก้มเนี่ย
ขาเรียวนะตัว
ก้มเหรอ อีบอก
ไม่ถึงวะ
เข้าไปใกล้เลยเข้าไปใกล้ๆเลยติดเลย
ไม่ได้อะ
นี่แน่ขาเรียวนะตัว
ขาเรียวนะตัว
ขาเรียวนะตัว
ใครก็ธนูปักไหล่วะ <laughs> คุณกัน
ไม่รู้
กาเลียวนะตัว
กัน
การธนูปักไหล่
ไหนครับผมขอดูหน่อยนะธนูปักไหล ไหนไม่มี
สอดรักปักอก
ผมไม่เห็น
หายไปแล้วไง
ธนู
หายไปแล้วหายไปแล้ว
เอาเหรอ โอ้โหตาเยิ้มเชียวนะครับทุกคนนะ
ไม่ได้อ่ะ
ดูหน้าผมไหม
หายเยิ้ม
จุ๊บจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บ
หล่อนะคะ
แล้วเนี่ยเวลาเนี้ยเราขุดถ่านหินกันดีกว่าปะ
เนี่ย
เดี๋ยวผมคุณนะ
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วคุณเปิดทำไมตั้งหลายทางถ้าเด็กซอมบี้มาทำไง
เอาฮะ เดี๋ยวซอมบี้เด็กมานะผม
ซอมบี้เด็กมาทำไงคุณปิดแล้วนะ
เคยมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับซอมบี้เด็ก
ซอมบี้เด็กเว้ย
ซอมบี้เด็กมา
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
อะไรอูหูอะไรฮะ
อะไรข้างล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่างโล่งเลย
อะไรข้างล่างอะ
อะไรโล่งฮะ
เป็นน้ำครับ อย่าขุดออกไปนะครับขอเตือน
จริงแล้วฮะ
นะ
เหมือนจะมีแมงมุมอยู่ด้วยอะ
โอ้โหเสียงแม่งน่ากลัว
ตายนะเว้ย
โอ้โหพื้นแรกอย่างน่ากลัวขนาดเนี้ย
จริงๆนะ
โอเคครับปิดไว้ปิดไว้
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่แค่น้ำว่ะไม่ใช่แค่น้ำว่ะ
เอา
เอาเดี๋ยวตายหรอกอย่าแกล้งดิคุณ
เอ้ย
มี monster
ไม่ได้แกล้ง
เออ
อยู่
ผมไม่รู้อยู่ข้างล่าง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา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 
มี monster อยู่ด้วยครับไม่ธรรมดาจริง
งั้นเราอย่าลงเลยค่ะปิดไว้เออ
ใช่ใช่เออ hardcore อันนี้อย่าแกล้งกันนะขอร้องเลยจริง
ถ้าแกล้งกันมาได้มันก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะแต่ก็
ไม่ดีต่อชีวิต
มาลุ้นกัน
แกล้งกันถึงตายนี่ไม่ไหวนะ
ด้วยความตื่นเต้นกันดีกว่านะ
ถึงตายนี่ไม่ไหวนะ
อะไรเนี่ย
เหี้ย
ตื่นเต้ว
ขุดไปตรงไหนก็เจอกูขุดไปตรงนี้ก็ได้
อะไรฮะ
มอนมันเยอะมั้งแถวเนี้ย
คือแบบทนไม่ได้ยังไงก็ต้องขุดใช่ไหมฮะ
อืม หอยเดียวโอ้เกะกะทำไมนี้
โหเห็น คือคือ
ผมช่วยคุณขุดอยู่นี่ไง
คือตอนนี้รู้ปะ คือตอนนี้รู้ปะ
โอ้โห
ซอมบี้มันอยู่ตรงแม่น้ำบ่อหน้าบ้านประมาณสองตัวมั้ง
เอ้ย
เออนั่นแหละผมขุดลงไปเจอ
มันกระโดดกระโดดอยู่ อืม เราไฟเลยไหมอย่าเลยดีกว่ารอเช้าก่อน เดี๋ยว creeper มาไม่ไหว
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมันตู้
ขุดลงไปครับเนี่ยขุดลงไป
เกิดเป็นโกโก้กัน
โอ้
วัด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 อะไรตึกตักตึกตัก
อะไรจะขุดเดินมาชนเออ
อย่าตีกันไหมคะคุณ
ขุดลงไปครับขุดลงไปครับ
นี่
อืม
เดี๋ยวเราคราฟของที่จำเป็นก่อนดีกว่านะคะ
แก่นี่สุดยอดไปเลยนะครับ
แน่นอนนะครับผมเชี่ยวชาญทางด้านการขุดนะไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ขุดผ่าตัดทุกอย่างครับ
ทงขุดทองนี่ถนัดหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
คุณกัน
ถนัดลงมาดิครับลงมาดิครับเดี๋ยวจะลองดูครับว่าผมขุดได้ไหม
ผ่าตัดด้วยนะ
เดี๋ยวผมครับ
มาแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอ้โอ้
ดาบ กันใจกัน
โอ้ my god
โอ้เออ
โอ้โหทำเสียงโอ้โหทำเสียง
อะไร ขุดทองมันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมากครับ
อ๋อแล้วทอสกูไปไหนหมดเนี่ย
เขาไม่มีใครโด้ของคุณหรอก
ก็ขุดลงไปครับ
ทำไมแมงมุมเขาทำเสียงซีซาร์ดอะไรอยู่ข้างนอก
ซาซาซาถึงใจ
มัน
ใจแดก
เสียงเหมือนไหม
จืด
มี ยกซดอะไรก็ไม่รู้เหี้ย
ว้าว this is a เหล็กเยี่ยมโอ้เหล็กเยี่ยม
ไปให้
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเหล็กเหล็กทั้งนั้นทั้งนั้นเน้นเน้นเน้น
ทางว่างแล้วทางสะดวกแล้วค่ะ
โอ้ยอย่าบังอย่าบังกำลังตื่นเต้น
ทางสะดวกแล้วทางสะดวกตอนนี้เรา
ตื่นเต้นจนเหลือเลย
เดี๋ยวเราจะอ่านสักกี่นาทีเดียว
ทำนี้ดีกว่าค่ะทางเราสะดวกแล้ว
ตอนนี้มันปาเข้าไป18นาที
อย่ามีใครขึ้นมานะอย่ามีใครขึ้นมานะ
เย็ดเหล็กทั้งนั้นนะฮะตอนนี้
ใครขึ้นมานะ
เยี่ยมไปเลย
ตอนนี้กำลังทางสะดวกเลยอ่ะโอ้แม่แล้วหนึ่งอันอย่ามีใครขึ้นมานะ
เอ้าแล้วเขาไปไหนแล้ววะคุณอ๋อ
อย่ามีใครขึ้นมานะ
คุณขวัญทำอะไรของคุณ
มีขึ้นมานะอย่ามี
มี
อะไร
ใครขึ้นมานะ
พิรุธนั่นแหละ
วะ ขอไปดูสักหน่อยสิเนี่ยมันมีอะไรวะ
มีพิรุธนั่นแหละขึ้นไปดูเลยครับ
อย่ามีใครขึ้นมานะอย่าขึ้น
ขอดูสักหน่อยดิ
ขวัญทำอะไรกัน
มาสิไม่ต้องขึ้นมานะไม่ขึ้นมาไม่เอา
เขาอาจจะแก้ผ้าอยู่หรือเปล่าครับ แก้ผ้าอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ขึ้นมา
อะไรวะ
เสียงหน้ากระโดดถีบอะ
ไม่ขึ้นมา
อะไรวะ
ไม่ขึ้นมาอย่าขึ้นมานะโอเคขอบคุณค่ะ
อะไรวะ
เปล่ากำลังเผาไอรอนอยู่
โอ้จริงอ่ะอ๋ออย่างนั้นนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณก็โดนไปแล้วใช่ไหมฮะ
โดไปเรียบร้อยเนี่ย
ก็แน่นอนนะคะเราเป็นคนขุดมาเองก็เหนื่อยนิดนึงนะ
ก็ไม่รู้สินะผมก็กำลังเจาะโดอยู่เนี่ย
ไปเอาไปทำเสื้อเลยไปเออไม่ต้องบงไม่ต้องแบ่งอะไรไปทำเสื้อใส่เลยไป
โอ้โหงอนด้วยนะคะ
ว่าทำถังน้ำก่อนเนี่ย
เออไปทำถังน้ำก่อนดีกว่าผมว่า
ทำไมถังน้ำจำเป็นเหรอ
ทำกันไกรไปตัด
ทำที่ขีบขนแกะดีกว่า
เออกันไกลที่คิด
คลิปขนแกะด้วยนะ
ขีบไข่
ขีบขนแกะ
คลิป
เย
นะคะเราทำกร่รไกรตัดขนแกะมาแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้
มาเรามาเผา ต่อเลยดีกว่าเผาไอรอนต่อเลยนี่
มีใครมีใยแมงมุมไหมเขาอยากได้ที่ตกปลา
เผามันทำไมครับ
ลุยลง
เอาไปรีดเสื้อ
ฮะ
เอาไป
บวกเลยปะล่ะ
อะไรครับ
เผา
เสื้อ
นี่ iron this is a เตารีดเตารีด
รู้สึกเหมือนจะเช้าแล้วค่ะ แต่ว่าซอมบี้บานเลยโอ้
เฮ้ยทำไมมันเจอเหล็กเยอะเยอะจังวะเออ
นี่แหละฮะ
เยอะดีฮะ
เตารีดนะครับ คุณต้า
ซอมบี้เยอะเลยอ่ะแต่ว่าเช้าแล้วนะเช้าแล้วนะ
นำเสนอคำภาษาอังกฤษไปแล้วนะฮะ
โอ้
เช้าแล้วนะ
เขาว่าไม่น่าสู้กับสเกลไหวว่ะ
เอาแล้ว
อุ้ยหุ้ยแต่ซอมบี้โอ้โหโอ้โหซอมบี้สเกลไม่เอาละปิดประตูก่อน
ไปแล้วครับคนละหน้าที่เลยครับ
เช้าแล้วเหรอ
ทำอะไรคะเช้าแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มฮะ
เออ โอ้ออกดูมันตีประตูใหญ่เลยคุณขวัญ
เออทำ เดี๋ยวผมหาแร่
ไม่ออกเหรอคะไม่น่าจะไหว
โอ้ยกระตุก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 
มันกำลังร้อนแรงฮะตอนนี้
ไหนครับตีมันตีมันตีมัน
มันโดน
ตีมันตีมันเย่ตี
ร้อนแรงเหรอ
ทางสะดวกยังทางสะดวกยัง
มัน ตีมัน
น่าจะออกได้แล้วค่ะน่าจะออกได้แล้ว
ตีมัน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 
ต้องปลูก
น่าจะออกได้แล้วน่าจะออกได้แล้ว
ข้าวเยอะมากเลยนะเนี่ย ถ้าจะให้พอกิน4 คนเนี่ยข้าว
อุ้ยเสียงอะไรมันน่ากลัวไปหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมโอ้โอ้โอ้
ไหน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 
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โอ้ shit โอ้
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
shit โอ้โอ้ shit โอ้
จัดการให้เรียบร้อย
shit ผมไม่มีอาวุธไงเมื่อกี้ไม่ได้ craft ไว้เอ้ย creeper อยู่หลังบ้านว่ะอย่าไปเล่น
เจ้าซอมบี้เจ้าซอมบี้เจ้า
เอ้ยฆ่า
ซอมบี้
ซอมบี้
แมงมุมเอา
น้อย
เจ้าจงเอาเยื่อใยมาให้ข้า
เอาที่ใหญ่ไหมคะ
โอ้ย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 ตายตาย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ใครจะฆ่าใครกันแน่วะเนี่ยเฮ้ย
ตอนนี้ข้าเป็นคนไร้เยื่อใย
เฮ้ย creeper
ระวังอย่าให้มันเข้ามาในใกล้บ้านเรา oh my god ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้วตอนนี้
อมฤตเข้ามาในตัวของข้า
นั่นก็เอ้ยระวังระวัง skeleton ใต้ต้นไม้
เกลไม่เอาไม่เอาไอ้เคไปลบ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 
skele เอ้ย skele จ้าข้าอยู่ใต้ต้นไม้
ตอนนี้นะคะมีแมงมุม
What the
บ้าน
no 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 ระเบิดโอ้ oh my god oh my god oh my god หนูหนูหนูกลัวหนูกลัว
เช้าแล้วมันยังมีผีอยู่เลยครับ
ใช่
โอ้โหมันมีค่ะมี
มันคือ this is a creeper creeper
<laughs>
creeper
อย่าออกอย่าออกจากบ้านออกจากบ้าน
เออจะ ขอโทษขอโทษ
โอเคเมื่อกี้ตีหนูทำไมเนี่ย
โทษโทษโทษ
ออก
สเกล
เออแล้ว skele ใต้น้ำ skele ใต้น้
คือผมเปิดประตูบ้านมาเจอ creeper ยืน
ำอื้อหือ
สู้ป่ะสู้ป่ะสู้ป่ะ skele อะ
เอาสักหน่อยไหมล่ะ อยู่ใต้น้ำเราจะไหวเหรอวะ
ไม่แต่มันอยู่ใต้น้ำอะสู้ยาก
ต้องมีคนล่อไหม
สเกลสู้มันใต้น้ำ
อุ้ยจะ
อุ้ยแต่มันยิงมา
โอ้โหแม่งยังโหดอ่ะ
เฮ้ยคุณผมทำฟาร์มก่อน
เอายังเอายัง เสร็จกู
โอ้โหตายง่ายจังวะ
อ้าว
โอ้โห
เธอนี่
เหนื่อยกันไปทีเดียวนะ หาที่ทำฟาร์มกันเร็ว
ตรงเนี้ยแหละค่ะ หายากทำไมเนี่ยน้ำไม่มีให้
ปลูกข้าวเผื่อเราไม่มีเนื้อ
ได้ค่ะ
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
คุณละเสียวขุดลงไปเจอลาวา
shell shell นี่คืออะไรวะ shell
ระวังนะคะ shell คืออะไร
ไม่รู้ว่ามันเป็นคำว่า shell ครับ
ไม่รู้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
หอยครับ
หอย
ดีมากครับ เชลดอน
เชลดอน
เชลคือปั๊มครับ
เชลดอนคนกันเองนี่ครับ นี่อาวุธผมเป็นอีโต้อย่างโหดบอกเลย
เย่รู้สึกว่าเราจะได้ใยแมงมุมมา3 อัน
เฮ้ยเอาไปทำเบ็ดเลยเอาไปเกี่ยว
ช่างโชคร้า
เกี่ยวนะ
ย
เอาไปกิน
ไม่คือเบ็ด
แต่ละคน
อะไรนะ
เกี่ยวเหยื่อเพื่อจะตกปลาไง
นี่
เหรอ
ทำเบ็ดทำเบ็ดทำเบ็ดหิวหิว
ขอบคุณนะคะขอบคุณในความแบบน่ารักมากเลยนะคะแต่ละคน
ทำเบ็ดทำเบ็ดทำเบ็ด
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริง
จริง ๆ ได้แล้วแล้วจัดการช่วยจัดการแมงมุมบนบ้านให้หน่อยดิ มีใครเห็นบ้างว่าแมงมุมอยู่บนบ้าน
ขยุหลังคาแมวกินปลาผมไม่เห็นสักแมง
น้องขวัญขา
แมงมุมอยู่บนบ้านขา
ขุดปะคะ
อิ่มแล้วนะฮะตอนนี้
ขุดดินค่ะ
ขุดดินยังไงอะขุดดินแบบทำฟาร์มหรือขุดดินธรรมดา
ดินทำฟาร์ม
อ๋อเอาไป
ไหนว่าแมงมุม
โยโล
ข้างบนบ้านเห็นไหมน่ะ
แมงมุม แมงมุม แมงมุมขยุมหัวใจ
แมงมุมตัวนั้น
ตัวนี้มีเยอะมากมาย
แม่งโคตรแก่เลย
ตกปลาแบบ
แมงมุม แมงมุมแมงมุมขยุมหัวใจรู้จักว่าเพลงนี้ไม่มีใครรู้จัก
ตกไม่ได้น้ำมันน้อยไปหน่อยอะมีแม่น้ำที่ไกลกว่านี้ไหม
รุ่นพ่อแม่เลยนะ อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะโอ้ยโอ้โหแมงมุมกระโดดใส่
ยุ่มหัวใจ
แม่งขยุมหัวใจ
ไปยุ่มหัวใจกันเลยทีอย่าลืมดูอาหารกันด้วยนะคะอาหารลดไหมคะ
เต็มครับโอ้โห
เออ ใครมีอาหารบ้างครับ
พร้อมจริงๆตรงนี้มีถ่านด้วยโด
ยังเต็มเยอะตอนนี้
ให้
ถ่าน
กินถ่าน
โดถ่านลงไปครับ โดถ่าน
กินถ่านด้วยเดี๋ยวกำลังจะตกปลาให้นะคะตอนนี้ ตอนนี้เวลากี่นาทีแล้วคะ
ตอนนี้เวลา23นาทีเนี่ย
ยี่เออใช่ฮะ
24แล้วฮะ
เราจะ
ตัดคลิปกันก่อนไหมคะ
บัด
ตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ โอเคงั้นไว้เจอกันนะครับ
โอเคนะคะ
ใช่เจอกันใหม่ตอนหน้านะจ๊ะ
จ้า
นะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมบ๊ายบายค่ะ
บายครับ
บ๊ายบายครับ
ค่ะ
ครับผม
This is how I roll. This is how I roll.